สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเลขเด็ดเชียงใหม่ เปิดเลขเด่นดัง หวยเด็ดเชียงใหม่ แห่ซื้อเลขสมบัติประยุทธ์เจ้าแม่ให้อีก ใครรออยู่มาดูเลย หวยเด็ดเชียงใหม่ เปิดเลขเด่นเลขดัง พระเอกตลอดกาลสมบัติเมธานี แห่ซื้อเกลี้ยงแผง ด้านเจ้าแม่คำนวณโหรดวงดาวให้อีกเน้นๆ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งบริเวณตลาดสดยามเช้าของแต่ละอำเภอ รวมถึงแผงต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่และอำเภอรอบนอก ประชาชนต่างหาซื้อเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่อง โดยราคาหวยยังคงแพงใบละ หนึ่งร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นางสาวพันนี แม่ค้าหวยแผงหนึ่งเปิดเผยว่าเลขอายุของพระเอกตลอดกาลสมบัติเมธานี อายุ แปดสิบห้า ปีเกลี้ยงแผง ยังมีวันเกิดพระเอก ยี่สิบหก มิถุนายน สองสี่แปดศูนย์ เลขทะเบียนรถเคลื่อนศพ หกหกแปดหนึ่ง ขายดี โดยนักเสี่ยงโชคต่างนำเลขดังกล่าวกลับไปกลับมาและหาซื้อเลขกันทั้ง สองหก แปดห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หกหกแปด หกแปดหนึ่ง สองสี่แปด สี่แปดศูนย์ นางสาวพันนีกล่าวต่อว่ายังมีเลขมงคลที่ขายดีเช่นกันคือ หนึ่งศูนย์ แปดเก้า ห้าเก้า เก้าศูนย์ เจ็ดสองแปด เก้าศูนย์สี่ แปดหนึ่งสอง สี่เจ็ดห้า เลขปฏิทินจีน สี่ห้าแปด เลขดังจากสูตรหลักนิยม เจ็ดสอง หกเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง ก็ขายดี นอกจากนี้ประชาชนยังหาซื้อเลขศาลรัฐธรรมนูญที่มีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ รับคำร้องวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีและสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมา โดยมีการนำมาเป็นทีเด็ดงวดนี้ทั้ง ศูนย์แปด สองสาม สองสี่ แปดศูนย์แปด แปดสองสาม แปดสองสี่ ก็ต้องลุ้นกัน นอกจากนี้นายธรรมนูญนักธุรกิจขายเวชภัณฑ์ ฉายาเทพโอสถ ได้พบจิ้งจกสองหางอยู่ในรถของตนเองขณะขับไปทำธุระ และนำจิ้งจกมาเลี้ยงไว้ โดยทำถ้ำจำลองให้กับจิ้งจกด้วย ได้นำมาบอกต่อและซื้อหวยทะเบียนรถของตนเอง รถยี่ห้อโตโยต้าทะเบียน เก้าหกหกแปด เลขที่หาซื้อได้คือ หกแปดแปดหกหก หกหกแปด เก้าหกหก เก้าหกแปด เจ้าตัวบอกแบ่งโชคให้กับทุกคน ด้านนางสาวพลอยเพลินเจ้าแม่คำนวณหวยจากโหรดวงดาว และต่อยอดเลขเด็ดภาคเหนือกล่าวว่า หวยงวดนี้ออกวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กันยายน หกห้า เลขคู่วันคือ ห้า เลขคู่มิตรคือ หนึ่ง เลขสองตัวที่คำนวณ ให้ประกอบด้วย หนึ่งห้า ห้าสาม แปดห้า แปดสี่ หนึ่งแปด หนึ่งสี่ ห้าสี่ หนึ่งสาม สามแปด ส่วนเลขสามตัวประกอบด้วย หนึ่งสี่ห้า สี่ห้าแปด สามสี่แปด หนึ่งแปดสี่ สามแปดห้า ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้า แปดห้าห้า ห้าห้าแปด ระวังเลขเบิ้ลด้วยขอให้โชคดี ขณะที่นายชาตรีขุนอินทร์นายกสมาคมผู้ค้าสลากคนพิการ จังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าเรื่องหวยออนไลน์หรือหวยเป๋าตังของกองสลากที่ทำออกมานั้นไม่ได้ช่วยให้ราคาหวยทั่วไปลดลงแต่อย่างใด กลับทำให้ราคาหวยตามแผงต่างๆแพงขึ้น หวยเป๋าตังขายหมดก็เป็นทีของยี่ปั๊วที่ขึ้นราคาหวยตามแผงทันที นายชาตรีกล่าวต่อว่าเหล่ายี่ปั๊วขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าปลีกราคาใบละ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง บาท พวกพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องนำมาขายตามแผงในราคาที่สูงขึ้นไปอีก และเรื่องที่กลางกองสลากเพิ่มจำนวนผู้ขายทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ได้หวยโควต้าเสรีพากันกดจองไม่ทัน ยิ่งทำให้ราคาหวยแพง ก็จะยังมีพวกที่หากินกับพ่อค้าแม่ค้าหวยปลีกด้วย อ้างขอเป็นตัวแทนไปยังกองสลากเพื่อยื่นหนังสือเรียกร้อง เรื่องการกดหวยจองไม่ทัน และให้ยกเลิกหวยออนไลน์ หวยเป๋าตัง นายชาตรีกล่าวอีกว่า โดยเรียกเก็บเงินค่าน้ำมันจากพ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อนกันอยู่แล้วรายละห้าร้อยบาท ไม่ถูกต้องนัก อ้างจะไปยื่นให้กับทางกองสลากเพื่อให้ยกเลิกหวยเป๋าตังและคืนสิทธิ์ให้กับคนที่ถูกตัดสิทธิ์ เป็นไปไม่ได้ก็ฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าอย่าเสียเงินเสียทองเลย รอให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ดีกว่าอาจพอมีหวัง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ